อ่าจริงๆอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน เอ่อ พี่เคยพูดใช่ไหม
เรื่องอะไรคะ
ว่าคุณทักษิณเนี่ยจริงๆตั้งแต่ยุคสมัยเป็นนายกแล้ว เอ่อ มักจะถูกเรียกว่าสายล่อฟ้า ฮะ
เออค่ะ
เออ อีกหัวข้อหนึ่ง โอ้โหโต้ตอบกันจ้าละวันเลยท่านผู้ชม แล้วก็จะเป็นประเด็นต่อไป คุณทักษิณก็อดไม่ไหวอ่ะ เกี่ยวกับกรณีนักร้อง หรือใครก็ตามที่มีความดูดเดือดเลือดพล่านเอาไปฟังดูกันละกัน ไม่หมูแล้วนะ
คือวันนี้ พรรคร่วมรัฐบาล ความสัมพันธ์ควรจะดีแต่เนื่องจากว่า บางทีบางครั้งบางคนก็ตื่นเต้นกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ตื่นเต้นกับคนจะออกคนมาร้อง ตื่นเต้นมากับคนจะมาเดินขบวน ผม บังเอิญว่า เมื่อก่อนเนี่ยผมไป เดินไปผมไปนครปฐมนะ หมูมันเปลี่ยนเสียงเรียกตอนก่อนที่ผมจะออกไป มันเปลี่ยนเสียงเรียกมันเรียกมันจะมันจะอุดอุดเรียกผมพี่พี่พี่ แต่เมื่อคืนก่อนผมไปนครปฐมอีกที หมูมันไม่เปลี่ยนเสียงเรียกละ มันไม่ยอมเรียกผมพี่ละมันอุดอุดเหมือนเดิมแสดงว่าผมไม่หมูแล้วนะ ขนาดหมูมันยังรู้ว่าผมไม่หมูแล้วอะ เพราะนั้นเนี่ย ไอคนที่ร้องผมเนี่ยร้องพรรคเนี่ย แล้วร้องแล้ว ไม่สำเร็จก็เตรียม ถูกเช็คบิลด้วยกันนะ ประเทศไทยมันแปลกอย่างหนึ่งคนไม่มีอาชีพมีความเป็นอยู่และฐานะดีกว่าคนมีอาชีพ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ บางคนเนี่ยเมียสามลูกห้า ไม่ได้ทำอาชีพอะไรมันเลี้ยงได้ไงวะ บางคนส่งลูกไปเรียนต่างประเทศ มหาวิทยาลัยแพงๆด้วย มาตั้งที่ไหนไปส่งอาชีพไม่มี ผมว่ามันไม่ถูกเรากำลังส่งเสริมอาชีพที่ผิดๆผมผมไม่ได้พูดในใครใครได้ถ้าสรรพากรได้ยินปปงได้ยินก็ไปตรวจสอบเอาเองแล้วกันผมไม่เกี่ยว ถึงเวลาที่ประเทศไทยต้องตรงไปตรงมา ผิดคือผิดถูกคือถูก ไม่ใช่มายอมสิ่งในสิ่งที่ไร้สาระ พอได้แล้วอ่ะร้องไปร้องมาเนี่ย ทำให้ความไม่เชื่อมั่นประเทศไทยสูงคนก็มองว่ารัฐบาลจะไปแล้วโดนร้องอีกแล้วตอนที่ผมโดนอ่ะ ผมก็นักลงทุนต่างประเทศมาขอพบผมมาถามผมว่าวิตกไหมอะไรพวกนี้ผมบอกผมผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมไม่ได้วิตกอะไรแต่เพียงแต่ว่าเราไปเปิดช่องให้ใครก็ไม่รู้ร้องได้ทุกคนคือมันต้องให้ผู้เสียหายหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องร้องเท่านั้น วันนี้องค์กรไม่เกี่ยวข้องยังไปทำงานเฮงซวยก็มี อย่างบางคนบางบางองค์กรเนี่ย ถูกไล่ออก จากงานตอนสมัยไอทีวี ก็มาหาเรื่องผมเนี่ยคือคนไทยเรามันเจ้าเครียดเจ้าแค้น ของผมนี่นะสิบเจ็ดปีเนี่ยคนเล่นงานผมไม่รู้เท่าไหร่เจ็บที่สุด ผมยังเฉยๆยกหูหาจบนะแต่เสร็จแล้วพอไม่จบไม่จบก็ก็เตะกันคนละทีมันเห็นเป็นไรนะ ถ้าจบก็ต้องจบไม่จบก็ไม่จบไม่เป็นไรผมเป็นคน offer ให้ก่อนมาจบ แต่ถ้าไม่จบไม่จบก็ไม่เห็นต้องจบเลย ก็แค่นั้นเอง ไม่อยากเสียเวลายาวเสียมาสิบเจ็ดปีพอแล้ว นะครับ
นี่ท่านผู้ชม เมียสามลูกห้า
คุณก่อแก้วก็เลยถามว่า หมายถึงใคร
มีช็อตนี้ไม่ใช่เหรอ
คุณก่อแก้วพี่กุลทองยกมือถามใช่ไหมคะ
อืม
แล้วคุณทักษิณก็เลยตอบว่าก็ลองถามคนข้างๆดู
อ่ะคนข้างๆนั่งอยู่เต็มเลย
ข้างๆ คนข้างๆคุณก่อแก้วคือคุณณัฐวุฒิ
อ้าวแล้วยังไงแล้วก็มีบางคนลุกขึ้นมาถาม เกี่ยวกับเรื่องนี้กลายเป็นหัวข้อใหญ่เลย
ค่ะ
นี่
บราซิล คนที่มีเมียสามลูกห้าคือเพื่อนเก่าผมหรือเปล่าครับ
ต้อง คุณคุณ คุณต้องถามเพื่อนที่นั่งใกล้ๆกันดู อ่าครับก็ ผมเรียนอย่างนี้ เอ๊ะที่เรื่องอะไรนะลืม บริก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 
ล่าสุด ผมก็ไปฟังคุณจตุพรพรหมพันธ์ ท่านผู้ชม ออกมาโต้ตอบด้วยความรู้สึกอยู่เหมือนกันว่าไม่คิดว่าจะมีประเด็นที่มีคุณภาพต่ำขนาดนี้ ข้อมูลคุณจตุพรบอก ไม่เคยปิดบัง สมัยเล่นการเมืองก็มีการแจ้งกับปปช.แล้วก็มีการเปิดเผย เป็นข้อมูลที่เป็นที่รับทราบกัน ก็มีความดุเดือดพอสมควรเนี่ยยกเป็นตัวอย่างท่านผู้ชม ฟังคุณจตุพร เสียดายไม่ได้ส่งให้ทีมงานไม่งั้นจะเปิดมาให้ฟัง เอ่อเพราะฉะนั้น คุณจตุพรเนี่ยบอกเลยไม่คิดจริงๆว่าจะมีการใช้วิธีแบบนี้ เอ่อเจ้าตัวบอก เอ่อเคยมาออกข่าวเหมือนกันเป็นที่เปิดเผยนี่ก็อีกมุมหนึ่ง เนี่ยยกเป็นตัวอย่าง เอ่อกลุ่มไหนถูกไล่ออกจากไอทีวี ไอ้นี่อีก
อืม
รอบทิศกันเลยทีเดียวท่านผู้ชม ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยยกเป็นตัวอย่าง